สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Free Fire เหมือนเดิมนะครับ ก็จะเป็นการแจกโค้ดเหมือนเดิมนะครับ ผมก็จะหาโค้ดมาให้ทุกคนกันเรื่อยๆนะครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ โอเคครับ ก่อนจะไปดูโค้ด เราก็ไปดูกิจกรรมกันก่อนเลยนะครับ ผมมีกิจกรรมมาแจกให้ทุกคนนะครับ แค่ง่ายๆแค่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามคลิปนี้นะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นการ
Parkour is the name of my game.
เออไม่ใช่อันนี้ ผมจะเป็นการส่งของขวัญให้ทุกคนนะครับ เป็นบัตรเปลี่ยนชื่อนะครับ ผมจะส่งให้แค่ห้าคนนะครับ ใครที่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็เมน ยู ไอ ดี ไว้นะครับ บอกเหตุผลด้วยนะครับ แต่ต้องเป็นคนที่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแล้วจริงๆนะครับ เม้นเฉยๆไม่ได้นะครับ ต้องกดติดตาม ต้องกดแชร์ด้วยนะครับ โอเคครับ ต้องทำตามกติกานะครับ ใครทำแล้วก็เม้น ยู ไอ ดี ไว้ใต้คลิปเลยนะครับ จะแจกแค่ห้าคนนะครับ ให้จริงครับ โอเคครับ ส่วนโค้ดต้องทำยังไงก็ดูเอานะครับ ผมขอรับของก่อนครับ นี่นะครับโค้ด โอเคเราก็เข้าไปที่ใส่โค้ดนะครับ โอเคครับ โค้ดนี่นะครับ เราต้องเช็ค ยู ไอ ดี ของเราให้ดีก่อนนะครับ ส่วนโค้ด ส่วนโค้ดผมจะใส่ไว้ให้พรุ่งนี้ใต้คลิปนะครับ ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ จะได้ไม่พลาดโค้ดใส่ได้แค่สามคนนะครับ ทุกคนต้องรีบๆนะครับ พรุ่งนี้ผมตอนเที่ยงผมจะใส่ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ สวัสดี